มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาราตัวแม่ คิดตรงกับสามีเลือกอยู่กันสองคนไม่มีลูกก็สุขได้ หญิงรัฐานักร้องและก็นักแสดงสาววันนี้มาเปิดใจในรายการ Woody เล่าถึงเรื่องราวสุดซาบซึ้งที่ได้เป็นตัวแม่ของเหล่า แอล จี บี ที คิว นะคะ พร้อมกับอัปเดตชีวิตคู่ด้วยกันที่บอกว่าเป็นตัวแม่ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นั้นมีหลายเหตุการณ์มากที่พวกเขาชื่นชอบในตัวของคุณ เล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจให้ฟัง ซึ่งหญิงเองบอกว่าเราก็ทำงานเป็นนักร้อง จากเพลงจินนี่จ๋าก็เกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เห็นการเติบโตของน้องๆกลุ่มนี้เติบโตไปกับเราด้วย เห็นเขาเดินอยู่ในตึกแกรมมี่เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีบ้าง จากแฟนคลับกลายเป็นน้องคนหนึ่งที่เราสนิทด้วย ซึ่งเรียกว่าเป็นมากกว่าแฟนคลับ ทุกวันนี้จะไปเที่ยวดิสนีย์ชอบดิสนีย์เหมือนกัน ส่วนอันนี้เรารู้สึกประทับใจ ส่วนใหญ่จะมีเดินเข้ามาแล้วก็น้ำตาคลอตัวสั่น แล้วก็จับที่เราพูดว่าแม่ทำให้หนูรู้จักตัวเอง มันเป็นโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันทำให้คนคนหนึ่งได้รู้จักตัวเองด้วย พอได้รับสนับสนุนจากครอบครัวด้วยจะเป็นอะไรที่ผลักดันให้เขาเองมีพลังมากด้วยใช่ไหม หญิงบอกว่าสำหรับหญิงเองรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขานะคะ ถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุนเชื่อว่าจินนี่จ๋าหรือว่าตัวหญิงเอง ตัวพี่แคทเพื่อนๆในวง สองศูนย์ศูนย์สอง ราตรีก็ไม่ได้เดินทางมาขนาดนี้ค่ะ ก็โตกันไปถึง แปดสิบ ปีเลยไหม หญิงรัฐาบอกว่าก็ยังเต้นไหวค่ะ พูดถึงการเป็นตัวแม่แล้วชีวิตจริงล่ะ จะมีตัวมัมเกิดขึ้นไหม ไม่ค่ะ คุยกับตูนแล้ว คุยกันตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ช่วงเวลาที่เราคบกัน คุยถึงอนาคต ถ้าหญิงแต่งงานเร็วกว่านี้ประมาณ สามสิบ ต้นๆ คงคิดว่าหญิงอาจจะมี แต่พอหญิงแต่งงานเกือบ สี่สิบ แล้วก็เลยเป็นจุดหนึ่งทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยดีกว่า ก็เลยคิดเหมือนกัน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คล้ายๆกันด้วย เราชอบเดินทางใช้ชีวิต หลายๆครั้งที่เราเจอเพื่อนๆมีครอบครัวเขาเองจะบอกว่าไม่มีดีแล้ว เราก็เลยโอเค เลี้ยงลูกเพื่อนค่ะ ชอบสปอยลูกเพื่อน ในการเกิดเป็นมนุษย์บางทีเราไม่ต้องทำทุกอย่าง ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ รู้ในแบบที่เราอยากจะรู้ก็พอ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขากำหนดมาให้เราอยากจะเป็นก็ได้ จริงๆการมีลูกมันคงไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขนั้นเพียงแต่เราอาจจะอยู่สุขกับตรงนี้แล้วก็เราก็โอเคแล้วค่ะ ดาราตัวแม่คิดตรงกับสามีเลือกอยู่กันสองคน ไม่มีลูกก็สุขได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ